อ้าวตัด แทน
อะไรวะเนี่ย
คืออะไรเอ่ย
ไหนดูก่อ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 น
เอาแม่หนูตอบไม่เป็นเนาะ
มาเดี๋ยวตัดให้
อื ม
ของใครเนี่ยเด็กชายแล้วเนี่ยของคุณเลยเนี่ยคัดอะไรวะชื่ออะไรนะ
วิเค พั ดคนคือแฟน
ใช่เหรอ
ใช่ก็รู้
เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้ ดูซิเดี๋ยวก็รู้อะไรวะเนี่ยโอ้โห อันนี้ของพ่อนี่หว่า
เออ
ช้าง
อะไร อะไรแม่ก็รู้คือ
มันคืออะไรแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไร
ไม่ค่ะ
เอ้ยคืออะไรวะถามพ่อนี่มันคืออะไร
ห้องคืออะไรวิเทนเหรอ
ขี้หมา
เออก็รู้
เดี๋ยวก็รู้ ทำไมทำเสียงน่ารัก ได้แล้วจะดีใจด้วยว่าก็ไม่รู้
เดี๋ยวก็ดีใจ
หืม แต่ต้องดีใจ ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นเปล่า
อ้าวแม่ไปดูแล้ว
ของมันต้องมาพรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอฮะ
ก็รู้
เก็บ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 
อะไรวะเนี่ย มีแต่ของโลตัสไม่มีอะไรเลย
เฮ้ย
ไม่มีอะไรเลย
เปียว
อะไรวะไม่มีอะไรเลยอ่ะ
นี่ไง
ไหนดู
นี่ ไง
เป็นไงดีใจเปล่า
ดีจ้า
ใช้โยดิใช้โยดิ ลุกขึ้นเต้นดิลุกขึ้นเต้นดิ <laughs> ดีใจขนาดนั้นเชียว ดูสิว่าจะรู้จักไหมว่ามีตัวอะไรมั่งเนี้ย
ไอ้พวก
วิอะไรอ่ะ
อ้าม
ทำไมตัวเล็กหน่อยเดียวเองวะเนี่ย
เป็นแม่ครับเป็นแม่ครับตัวนี้มันจะหมุนได้อะแม่
ไหนดูดิแม่นับก่อนว่าครบ20ตัวเปล่า นับดิพี่เคนับครบ20ตัวเปล่านับ
ได้ปะครับ
นับดิ นับหนึ่ง
1 2
นี่ไง 3
3
4
4
5
5
6
6
7
7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
โอ้ครบเฮ้ยนี่ไงนี่ตัวอะไรเนี่ย
เบน
นี่อะไร
โคอ้าม
นี่ล่ะ
ดูมันเต็มผมมาแม่
ฮะ
เด่นเพราะว่าดูผมแม่ มันจะมีมือแล้วก็มันก็จะทำเห็นให้มันติดได้อะค่ะ
แล้วนี่ตัวอะไรเนี่ย
นี่เหรอ เฮ้ยเราผมสีส้ม แม่ปู่แม่คะปู่ไม่มีเนาะเอ้ยอันนี้มี
เดี๋ยวต้องเอาทีละอันทีละอัน
เฮ้ยแม่ค่ะแม่ค่ะแม่
ต่อทีละอันลูก
ค่ะหนูต่อได้ค่ะแม่เพราะว่าที่ต่อ
อ่ะต่อเดี๋ยวให้